ก็ เทวดาสิบโลกธาตุเนี่ยจะมาฟังพระ สวดมหาสมัยสูตร เทวดาที่มีบารมีมากมีรัศมีมากก็จะต้องมานั่งหน้า เทวดาที่มีบารมีน้อยรัศมีน้อยก็ต้องถอยร่น ไปนั่งด้านหลัง เหมือนว่าเทวดาที่นั่งอยู่ก่อนเวลาเทวดาที่มีบารมีมากมาทีหลังก็ต้องมานั่งหน้าก็ถอยร่นร่นจนไป ครบเจ็ดวัน จนพญามารเนี่ยไม่สามารถ ที่มาเอาชีวิตราชกุมารไม่ได้เพราะติดเทวดาทั้งสิบ ทั้งสิบโลกธาตุ ฉะนั้นการสวด อันเนี้ยมันไม่ได้สวดทั่วไป ฉะนั้นขอให้พวกเราตั้งใจเวลาพระท่านเจริญภาวนาหรือสวด มหาสมัยสูตรให้พวกเราเราก็เอามือขวาทับมือซ้ายก็กำหนดลมหายใจเข้าออก ภาวนาว่าสัมปติชามิขอโชคลาภเงินทองความสำเร็จจงบังเกิดมีต่อชีวิตข้าพเจ้า พวกเราเนี่ยอยู่ที่ความปรารถนา เพราะฉะนั้นการสวดบทนี้มันไม่ได้สวดโดยทั่วไปแล้วก็ไม่ได้ค่อยมีใครเข้าเอามาสวด ถือว่าเป็นความโชคดี ของพวกโยมพวกเราที่ได้มามีโอกาสได้มา ร่วมในพิธีวันนี้ มันจะได้เปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ไอ้ที่ดีก็ดีมากขึ้นไอ้ที่ไม่ดีก็จะได้ดี เอาทีนี้เอาที่มี ดอกบัวก็จับดอกจับถาด ว่านะโมพร้อมกันจับจุดเอาจับถาดเอานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวา
อิติปิโสภะคะวา
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้านายลำพองดวนใหญ่
ขอบูชา
ขอบูชา
ดวงชะตา
ดวงชะตา
ต่อท้าวเทพเทวา
ต่อท้าวเทพเทวา
ที่รักษาตัวข้า
ที่รักษาตัวข้า
และคุณบิดามารดา
และคุณบิดามารดา
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
ให้มาเปิดดวงชะตา
ให้มาเปิดดวงชะตา
ดวงเศรษฐี
ดวงเศรษฐี
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
มั่งมีสีสุข
มั่งมีสีสุข
อยู่ดีมีสุข
อยู่ดีมีสุข
ร่มเย็นเป็นสุข
ร่มเย็นเป็นสุข
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขออัญเชิญ
ขออัญเชิญ
พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า
ทั้งห้าพระองค์
ทั้งห้าพระองค์
มีพระกุกุสันโธ
มีพระกุกุสันโธ
พระโกนาคมโน
พระโคนาคมโน
พระกัสสโป
พระกัสสโป
พระโกนาดม
พระโคนาดม
พระศรีอริยเมตไตร
พระศรีอริยเมตไตร
ทั้งห้าพระองค์
ทั้งห้าพระองค์
จงเสด็จลงมา
จงเสด็จลงมา
เปิดดวงชะตา
เปิดดวงชะตา
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
เป็นดวงเศรษฐี
เป็นดวงเศรษฐี
มหาเศรษฐี
มหาเศรษฐี
มั่งมีสีสุข
มั่งมีสีสุข
อยู่ดีมีสุข
อยู่ดีมีสุข
ร่มเย็นเป็นสุข
ร่มเย็นเป็นสุข
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอเปิดดวงชะตา
ขอเปิดดวงชะตา
ด้วยคุณศีลห้า
บุญศีลห้า
บุญศีลแปด
บุญศีลแปด
บุญศีลสิบ
บุญศีลสิบ
บุญศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด
บุญศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด
บุญพรหมวิหารสี่
พรหมวิหารสี่
อิทธิบาทสี่
อิทธิบาทสี่
มรรคสี่
มรรคสี่
ผลสี่
ผลสี่
นิพพานหนึ่ง
นิพพานหนึ่ง
จึงมาเปิดดวงชะตา
จึงมาเปิดดวงชะตา
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
หมดทุกข์หมดโศก
หมดทุกข์หมดโศก
หมดโรคหมดภัย
หมดโรคหมดภัย
หมดเคราะห์
หมดเคราะห์
หมดเสนียดจังไร
หมดเสนียดจัญไร
สิ่งทั้งหลาย
สิ่งทั้งหลาย
ที่ไม่ดี
ที่ไม่ดี
ในกายข้าพเจ้า
ในกายข้าพเจ้า
ให้หมดสิ้นไป
ให้หมดสิ้นไป
นับตั้งแต่บัดนี้
นับตั้งแต่บัดนี้
ขอท้าวเทพเทวา
ขอท้าวเทพเทวา
ที่เปิดดวงชะตา
ที่เปิดดวงชะตา
โชคลาภเงินทอง
ลาภเงินทอง
ดวงเศรษฐี
ดวงเศรษฐี
มหาเศรษฐี
มหาเศรษฐี
จงมาสิงสถิต
จงมาสิงสถิต
ในกายข้าพเจ้า
ในกายข้าพเจ้า
ให้เป็นดวงเศรษฐี
ให้เป็นดวงเศรษฐี
มหาเศรษฐี
มหาเศรษฐี
มั่งมีสีสุข
มั่งมีสีสุข
อยู่ดีมีสุข
อยู่ดีมีสุข
ร่มเย็นเป็นสุข
ร่มเย็นเป็นสุข
นับตั้งแต่บัดนี้
นับตั้งแต่บัดนี้
สัจจะสัจจัง
สัจจะสัจจัง
อธิษฐามิ
สัจจิฐามิ
สัจจะสัจจัง
สัจจะสัจจัง
อธิษฐามิ
อธิฐามิ
สัจจะสัจจัง
สัจจะสัจจัง
อธิษฐามิ
อธิฐามิ
อธินิยมอธิษฐานเอาเองนะ เอาอธิษฐานเสร็จก็มือขวาทับมือซ้ายวางไว้หน้าตัก สูดลมหายใจเข้าออกลึกๆนั่งหลับตาภาวนากำหนดรู้ตัวเอง ภายในกายสูดลมหายใจเข้าออกลึกๆ แล้วภาวนาสัมปติจามิสัมปติจามิลาภผลเงินทอง ความสำเร็จจงปรากฏมีในกายข้าพเจ้า ทุกโศกโรคภัยทั้งหลายจงหายจากกายข้าพเจ้า ศัตรูหมู่มารจงแพ้ภัยอำนาจข้าพเจ้า ต่อไปนี้ จงอุดมด้วยทรัพย์สินเงินทอง มั่งมีสีสุขอยู่ดีมีสุขร่มเย็นเป็นสุขอธิษฐานตามนี้ ผลิตวังนาเมตังสเมตาปทาน ตา อาวิกิตติตาปริตังพนัน ตุ สักขิกาเมจรูเปกิริสิกรตเต จันตลิเค วิมัง เน อิเปรัตเทยคาเมตโรวนาคาเนเกอวัตุมิเกน เต อุมาจายันตุเทวาชราตระวิตเม ยะกะคันธพนัง คา ติทันตาสันติกิยังมุนิวรวัจนังสาธโวเมสุนัน ตุ ธัมมัสสวนกาโลยามทันตาธัมมัสสังบังเกิดเปิดโรคปรังธัมมังบังเกิดเปิดโรคปรังสังฆังบังเกิดเปิดโรคหังพุทธังบังเกิดเปิดโชคลาภเงินทองโชคลาภเงินทองสังฆัง บังเกิดเปิดโชคลาภโชคลาภเงินทองพรหมานังเทวานังบังเกิดเปิดโชคลาภเงินทอง พุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิสาธุสาธุสาธุกาสาข้าพเจ้าขอเจริญสรรเสริญคุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ตินทั้งมวลทั้งทางพระมหาพรหมอิศวรผู้เป็นประธานคุณดีคุณนามคุณโอมคุณไวยอัตตาคุณอิสระคุณปัญจคุณอากาศคุณโยสารชาญเดโตทั้งคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณสงฆ์เจ้าคุณเทพเจ้าคุณพระอาทิตย์คุณพระจันทร์คุณพระการคุณพระพุธคุณพระราศีคุณพระศุกร์คุณพระเสาร์คุณพระราหูคุณพระเกตุขอบารมีเป็นที่เป็นตั้งนางแม่ธรณีนาแม่คงคานาแม่กราเสสติเตไรสากรโมแม่ปิยาทรจอยเสจแนกาศคุณโกปติสีประสาทคุณครูปฐมเวสปฐมยาตปกาตาราคม จงมาเป็นที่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 โชใจอัคราได้ได้เชิญมาสถาพรตุเมโสสอนไปสวดจงมาไว้พรให้เธอท่านทั้งหลายเป็นดวงเศรษฐีมหาเศรษฐีมั่งมีสีสุขตั้งนับตั้งแต่บัดนี้ ข้าพเจ้าจะขออาราธนาคุณพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์มีพระพุทธสันโธโกนามโนปกัตโอโอนาโดมาสิริยาเมตไตรทั้งห้าพระองค์จงลงมาปฏิ ปฏิทิพระพรชัยเป็นประธานในมณฑลพิธีข้าพเจ้าจะขออาราธนาพระปัจเจกพุทธดาวนันจาปาริสงฆ์เจ้าแปดหมื่นพันองค์จงเสด็จลงมาในมณฑลพิธีข้าพเจ้าจะขอ อัญเชิญฤาษีนารอดฤาษีนารายณ์ฤาษีตาบัวฤาษีตาไฟฤาษีกระไดโกฤาษีกันตปากฤาษีเพชรลูกันตนาสิทธวิทยาตะกูภากูตากูปากูอาสอนตถาพรประสิทธิพระพรใจให้เธอท่านทั้งหลายเป็นดวงเศรษฐีมหาเศรษฐีมั่งมีที่สุข โชคลาภมันทองจงปรากฏมีในกายของเธอในการระบาดนี้ข้าพเจ้าจะขออาสนาด้วยเทพเทวามีพระอินทร์พระพรหมพระยมกาลท้าวโรกบาลทั้งสี่มีท้าววิรุฬหกท้าววิรุฬหกท้าวโตตโรท้าวเวรุราชเจ้าจงมาประสิทธิ์ประสาทประกาศพระพรใจเธอท่านทั้งหลายสำเร็จสมความมุ่งมาปรารถนาดังเจตนา ก็ทวยเทพเทวาจงมาปฏิสถานนาสโมสรในการระบาดนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญเจ้าครูบาลีแม่ตนีแม่คงคาพญามุสลิมพญานาคราชเจ้าเจ้าตัวเทเทวาทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินห้าชั้นอากาศจงมาประสิทธิ์ประสาทประกาศพระพรใจให้สำเร็จสมมโนมัยดังใจปรารถนาในการระบาดนี้ด้วยเถิดสัจจะสัจจังอธิธามิสัจจะสัจจังอธิธามิ สัจจะสัจจังอธิธามิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะโต สัมมา สัมพุท ตัสสะพุทธังอายุวัฒนังเยวิตังยาวเนปานาตรนังกาจามิธัมมังอายุวัฒนัง ยาวเนปานาตรนังกาจามิสังฆังอายุวัฒนังเยวิตังยาวเนปานังตรนังกาจามิทุติยมปิพุทธังอายุวัฒนังเยวิตังยาวเนปานังตรนังกาจามิทุติยมปิธัมมังอายุวัฒนังเยวิตังยาวเนปานังตรนังกาจามิทุติยมปิสังฆังอายุวัฒนังเยวิตังยาวเนปานังตรนังกาจามิตติยมปิพุทธังอายุวัฒนังเยวิตังยาวเนปานังตรนังกาจามิตติยมปิธัมมังอายุวัฒนังเยวิตังยาวเนปานังตรนังกาจามิตติยมปิสังฆังอายุวัฒนังเยวิตังยาวเนปานังตรนังกาจามินะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหติโนนะโมโคตมะสัมมาตตวากาตาเทวเทนิตนะโมมหาตังกาตาปิเวสวะสเตยละเตติโนนะโมโอมาตยาลาตาตระตนาตยาระตานุกานะโมโอมกาเตตาตตาตวะตุตยาตปินะโมกาลาปะมาเวนะวิกาจันตุปัตตวานะโมกาลานุภาเวนะตุวาติโยตุสาปตานะโมกาลาตเตเตนะวิเดมิโหมิเตจวาเอวเมตุตังเอกาตมยังภะคะวาตาเกตุวิหรติกปิลวาตุสเมมหาวเนมาตาเปียกุสังเกนะสาติปัญจมันเตหิเปียกุสเตหิสาเปหิวาลหันเตหิตตาหิจโลกตาตุหิเทวตาเยโมเยนะสานิปติตาโหติภะคะวันตาตาตนายเปียกุสังฆาจาตะโกจตุนังตุตาวาสกาหิกานังเทวานังเอตตะโหติยังโกภะคะวาตาเกตุเวรติกปิลวาตุสเมมหาวเนมาตาเปียกุสังเกนะสาติมัญจมันเตยหิเปียกุตเตยหิตาเปียหิวาลหันเตหิตตาหิตโลกตาตุหิเทวตาเยโมเยนะสานิปติตา โหติภะคะวันตังตาตนายเบกุสังกาจยานโนนมยามปิยนะภะคะวะเตอนุปัสสังกัมมยามาอุปสังกัมเมตวาภะคะวะโตสาติเกปะเต กาภาสายามาติยตะโกตาเทวตาสายตาตินามาภลวาบุริสวสัมเมติตังวาบาหังปัสสาเลยปัสสา วาบาหังสัมเมเจยเอวเมวะตุตาวาเสสุเทเวตุอันตรายตาภะคะวะโตปุระโตปาตุระ สุตะโกตาเทวตาภะคะวันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอาตังตุเอกมันตังติตาโกเอกาเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังกาตังอปาติมหาสมโยวภวนาสมเมเทวกายาสมากตาอากตามอิมังตามสมยังตา เยวาปราจิตสังกาติยตะโควาปลาเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังกาอปาติตาตเมกวะสมาตังสุเจตังอาตนวะอุจุกมะกาสุสารเทวเทตานิกเอตวาเอสิยานิ ปาติปาติตตาติยตะโควาปลาเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังกาตังอปาติเตตวาคีรังเจตวาปริกังเอนตเลียกังวะอัญจมเนชาเตจตันติตวตาวิมาลาจากุมันตาตุตันตาตุโสนาคาติยตะโควาปลาเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังกาตังอปาติเยเกติภวตาตลนังกตาเสนะเตนะคเมตาติอปายภวเมมหายมา เทหังเทวกายาปริปุเรตันติอติยตะโควะภะคะวะเมโควะมันเตติเยปุเยนะเปียกเวตตตุโล ตุเทวตาตานิปติตาวันติตตากตังตาตนายเมกุสังกาตเยปิเตเภกเวเอโสอติยตมา อรหันโตสาตระเยปิเตเภกเวภเวตาติอนาคตมันตานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะคะวันตานังเอปรมาเยวเทวตาตานิปติต ภเวตาติเตยตามิไมหังเอตมหิติเกสามิเภกเวเทวกายานังนามานิเกติเยสามิเภกเวเทวกายานังนามานิเตสา มิเภกเวเทวกายานัง ตังตุนัง ตุนา ตัสสะตุกังนะกติโลภเวสามิเทวังกันเตติโกเตเปโกภะคะวะโตปัจจโตสุภะคะวะเอตตะโว ยาติโลกมนุกาสามิยาตโกมาตตาติตาเยติตากิริกาปรันปริตาตาสมาหิตาปุโตติหาวตาเรนะโลมังสามิสัมปุโนโอตาตมนัสสาโสตาเวปสานมนาวิลาภิโยปาจตเตยาตวาวเนกาปิลวันตเวตตวา มันติตา ตาสาวเกสาตเนระเตเทวกายาเบกันตาเทวิจานาตเบกโวเตตาตามะกะโลสุตวาโลตาตตาตนาเตตัมปาตุวุญาณามมโนสาตตาตนาอาเปเกตตมาตาโกตหาตามตตาทะเลตตาเอเกตตาตานา มโนสานมาตตวมาเปเกนาตมาตาโกติตาสาปาพุตาโอตาจตาปามเปยายวะวะกิตวานาจาภุมาตตวามาเตตาตาสาวเกสาตเนระเตเทวกายาเบกันตาเทวิจานาตเบกโวเยวะเกติเยสามิกิราเยระโมปะโสตาตตหาตาวยากาโกมากาวิลวันตวาเยติมันโต ติมันโตวันนวัน โตยสาติโนโมตมานาเบกาโมเบโกนาสมิเตวนาจตมาตาเอมวตายากานานาตวาติโนเอติมันโตจุติมันโตวันนวันโตยสาติโนโมตมานาเบกาโมเบโกนาสมิเตวนาตาตากิลาติตาตายากานานาตวาติโนเอติมันโตจุติมันโตวันนวันโตยสาติโนโมตมานาเบกาโมเบโกนาสมิเตวนาเอเตเตโตละตตาตายากานานาตวาติโนเอติมันโตจุติมันโตวันนวันโตยสาติโนโมตมา นาอภิกาโมเปโกนาสมิเตวนาเวตาเมตาปานตตายากานานาตวันนิโนเยติมันตวจุติมันตววันวันตวยตาติโนโมตมานาอภิกาโมเปโกนาสมิเตวนาโกปิโรลาจักหิโกเวโมลาตนิเวสนังเวโยนาตตตหาตายาคานาปริรุมาตติโกมิโรลาจักหิโกโสภาคตมิเตวนาปุริมานจติสังราชาตตลาโตปัสสาสติกาตามานังอธิปติมหาราชายตาติโสโพตาปิตาตภาโวอินทนามามหาภลาเอติมันโตจุติมันโตวานวันโตยตาติโนโมตมานาอเบกาโมเบโกนาสมิเตวนาตากินาจติสังราชาวิโรโนตาปตาสติโกมานานาอธิปติมหาราชายตาติโสโพตาวิตาตภาโวอินทนามามหาภลาเอติมันโตจุติมันโตวานวันโตยตาติโนโมตมานาอเบกาโมเบโกนาสมิเตวนามาติมันจติสังราชาวิโรปะโกปตาสติกามานาอธิปติมหาราชายตาติโสโพตาวิตาตภาโวอินทนามามหาภลาเอติมันโตจุติมันโตวานวันโตยตาติโนโมตมานาอเบกาโมเบโกนาสมิเตวนาอุตลาจติสังราชากุเวโรตัมปสาสติยาคานาอธิปติมหาราชายตาติโสโพตาวิตาตภาโวอินทนามามหาภลาเอติมันโตจุติมันโตวานวันโตยตาติโนโมตมานาอเบกาโมเบโกนาสมิเตวนาปุริมนิตาตตลาโตตากิเนววิโรทโกปาติเมนวิโรตโกกุเวโรอุตลังติสังกาตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรติสาตาตาลมานาอาตาสุวเนกาปิลวันตเวเตสัมมายาวิโนตาสาหาโกวานจติกาสมายากุเมตุเวเกตุวิโตจวิตุโตตาจันตโนกามเตโตจะเกนุปานุนิกานุสปนาโตโอปมานโยจะเตระสุโตสมาตลิเจตเสโนจะกาตาโมนโรราชาจโนตโมอาโกปานติโกเทวเทมโรตุเรวาจตาเอเต ชันเนจราจาโนกาตาปาลาราชุมิโมธมานาอภิกาโมเมโกนาสมิเตวนามาตาโกนาปตานาคาเวสาลาตาตัญจกากัมปลาตตลาอาโกปายากาสหยาติปิยาโมนาตตลาตาจาโกนากายสาติโนเอราวันโนมหานาโกโสภะกตมิเทวนาเยนาคลาเจตาตาลาติเทปาติจาปากิวิโตจตาโกเวหายตาเทวนามาจปาตาติตาสุปันนาอิติเตสนามังอภยันตตานาคราจานามาติสุปันนตัวเกมมกาติโพโตตานาหิวาจาหิปปยันตานาคาตุปันนาตลมกาโลวตังกิตาวจิตาเตนะสมุตังตุลาติตามาตโลวาตวาเตเตเอติมันตวยตาติโนกาลกันจามหาเกสมาสุลาตานเวกตาเวปเจติสุเจติสมหานาโตนโมนินาตานะมะเรโอตานาสาเภเวโรจนามกาตันนาอิตวังกะเลเสนังอาอุปาทมุปากโมสมโยตานิวาตันเตเปโกนามิเตวนาอาโมจะเทวาปทเวจเตโตวายโยตตากโมวรุณาวารุณาเทวาโสโมจเยตาตาเมตากรุณา ยิกาอาคุเทวายสาติโนตเทเตตตตากายาสาเพนานันตวานิโนเอติมันโตจุติมันโตวานวันโตยสาติโตโมตมานาภิกาโมเมโกนามิติวนังเวโตจะเทวาตาเลจาสมาจตุเวยมาจานาโตปนิตาเทวาจันตมาโคปุรากิตาตุริยาโตปนิตาเทวาเทมาโคปุรากิตานาคาตานิปุรากิตวาอาโคมันตปลากาวสุตังวาตโวเตโตตาโคภาคปุรินโตตเตเตตตตากายาตาเมนานันตวันนิโนอิติมันโตจุติมันโตวันนวันตวยตาติโตโมตมานาภิกาโมเมโกนาตมิเตวนังอัตตาโกนาปุเทวายสมากิติการิอาเรตกาจโลจาจวมาโคปฏิภาติโนวรุณาตาตามาจาตุตาจา เนจกาตุเลยนรุจิลาอากัวอากุวาตวเนติโนตเตเตตตตากายาตาเปกานาตวานิโนเอติมันโตจุติมันโตวันนวันโตยตาติโนโมทมานาอเปกามเปโกนาสมิเตมนาสมานา มหาสมานามานุสามานุโตตมาเกตาปโตติกาอาโกอาโกมโนปโตติกาตาโกอารโยเทวาเยจโรหิตวาติโนปาลกามหาปาลกา ตังปฏิตังสุหังคิปะเมวัสมิจตุสเปปรินตุสังฆปาจันโตปนรโตยถามณิโชติระโสยถา วิวันตันตุสัพพะโลโกวินาศตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะภิวาทนาสีริสเนจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังสุติภะกยังสุปังพลังสิริอายุจวันโนจะโภกังวุติยสวะสตวันตาจะอายุจะเทวเตเตภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังอาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาสุติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังอาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาสุ